สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์ปิยรัตน์ค่ะ ก่อนมาเชื่อพระเจ้าคือชีวิตเมย์ล้มเหลว เมย์ต้องกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูกคนเดียว ครอบครัวแตกแยก ครอบครัวเมย์ไม่ใช่เซฟโซน คือความสัมพันธ์เมย์กับอาและน้องและย่าคือไม่ดีเลย คือคำว่าหลานชังคือเมย์เลย ทุกคนในหมู่บ้านเมย์อะค่ะ หมู่บ้านเก่าเขาจะรู้ดีเลยว่าเมย์คือหลานชัง เมย์ต้องรับผิดชอบหนี้สินที่ย่าก่อ แล้วก็มาพีคสุดคือเขาขายบ้านพ่อเมย์แล้วเมย์ทะเลาะกับเขา เขาจะรุมทำร้ายเมย์จนเมย์ต้องหนีไปอยู่ในบ้านพักฉุกเฉิน คือตอนนั้นน่ะเมย์ยอมรับเลยว่าเมย์กลัว เมย์ไม่ได้คว้าอะไรมาเลยนอกจากกระเป๋าตังค์ เมย์ไม่อยากให้ลูกเมย์เห็นแม่ตัวเองโดนทำร้าย น้องจะพูดเลยว่าอย่าทำร้ายแม่ผม เพราะเมย์โดนมาตลอด เมย์พาลูกหนีคือเหมือนคนหวาดระแวง ใครเดินผ่านมาก็กลัว ไม่รู้จะไปไหนนะตอนนั้นเมย์คิดแค่ว่าเมย์ต้องพาลูกไปในที่ปลอดภัย พาตัวเองไปในที่ปลอดภัย ทั้งๆที่เงินติดตัวมีแค่100 กว่าบาท ตอนนั้นคิดแค่ว่าโลกโหดร้ายมาก ไม่มีที่พึ่งไหนที่ช่วยเราได้ เมย์เคยคิดที่จะฆ่าตัวตาย เมย์เป็นซึมเศร้า อาการแย่มาก จนถึงขั้นว่าเมย์คิดว่าถ้าตายไปก็คือจบ แต่เมย์มองหน้าลูก ถ้าเมย์ตายไปแล้วลูกอยู่กับใคร จนเมย์ไปอยู่ในบ้านพักฉุกเฉิน เมย์เจอพี่คนหนึ่งที่เป็นคริสเตียน แล้วเขาก็มาแนะนำให้เมย์รู้จักกับอาจารย์อมราและพี่เจิน คือเมย์ได้มาคริสตจักรเสรีภาพก็เพราะอาจารย์อำกับพี่เจิน พาเมย์เปลี่ยนชีวิตได้มารู้จักกับพระเจ้าที่จริง ได้รู้ว่าพระเจ้าพระเยซูคืออะไร ไม่ใช่แค่ศาสนาที่รักกันอย่างที่เมย์เข้าใจ แต่เมย์ได้มารับรู้ว่าคนที่รักเมย์ที่สุด รักเมย์โดยไม่หวังผลตอบแทนคือพระเจ้า พระเจ้าเยียวยาบาดแผลเมย์หลายอย่าง จากเมย์มองว่าโลกนี้โหดร้ายสำหรับเมย์ โลกนี้ไม่มีใครรักเมย์จริง เมย์มารู้ว่าพระเจ้ายอมตายแทนเมย์ได้ ที่ผ่านมาเมย์วิ่งตามความรัก ตามหาความหมายของคำว่ารัก ไม่ว่ารูปแบบครอบครัว รูปแบบหนุ่มสาว หรือรูปแบบไหน มันไม่เคยตอบโจทย์เมย์เลย แต่พอเมย์มารู้จักความรักของพระเจ้า เมย์ได้เรียนรู้ว่าความรักของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่สุด พระเจ้ายอมตายแทนเราได้ทั้งๆที่ไม่ได้รู้จักเราหลังจากที่เมย์ได้ เดินเส้นทางของพระองค์ เมย์ได้พระพรหลายๆอย่าง ได้เปลี่ยนสังคม คือจากที่อยู่สังคมคือสิ่งเสพติด คือเป็นสังคมที่แบบมันอยู่ไม่ได้เลย เด็กอยู่ไม่ได้เลย ถ้าเมย์ยังอยู่ที่นั่นอนาคตลูกเมย์พังแน่ เมย์ได้เปลี่ยนคือเมย์ได้มาอยู่กับพี่น้องคริสเตียน เพื่อนบ้านที่รักกัน ได้มาอยู่สังคมที่ดี ลูกได้เรียนโรงเรียนที่ดี แล้วก็ เมย์ได้คำอวยพรจากพระเจ้าด้วยการงานการเงินที่ทำให้เมย์มีเงินในการเลี้ยงดูชีวิตตัวเมย์เองและเลี้ยงดูลูกทุกวันโรคอาการซึมเศร้าของเมย์ดีขึ้นจากที่เมย์ต้องกินยาวันละ10กว่าเม็ดตอนนี้ก็เหลือแค่เม็ดครึ่งแล้วเมย์ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าที่ว่าพระเจ้าได้เปลี่ยนเมย์ได้ทุกวันนี้และเมย์อยากจะขอบคุณอาจารย์อนุภาพอาจารย์วีนาอาจารย์พีทอาจารย์มาเชลที่ได้สอนพระคำในแต่ละครั้งที่เมย์เข้ามาได้รู้จักความรักของพี่น้องคริสเตียนและเมย์ต้องขอบคุณมากๆเลยคืออาจารย์อมราและพี่เจินที่ทำให้เมย์ได้เปลี่ยนชีวิตในทุกวันนี้ค่ะก็อยากให้พี่น้องทุกคนที่กำลังตัดสินใจเดินเข้ามาในเส้นทางของพระองค์อยากให้ตัดสินใจเชื่อพระองค์อันนี้คือเส้นทางที่ถูกต้องแล้วไม่มีเส้นทางไหนที่จะถูกได้เท่าเส้นทางนี้เพราะก่อนหน้านี้เมย์ก็คือไปหมดสุดท้ายก็ไม่ได้ว่าดีขึ้นเลยอย่างตัวเมย์เองอะเมย์เคยอยู่จุดที่ต่ำสุดเป็นคนที่ไม่เคยมองโลกในแง่ดีเลยชีวิตครอบครัวก็คือโหดร้ายมาตลอดมีสามีสามีก็ทำร้ายร่างกายแต่พอมาเจอพระเจ้าเชื่อในพระองค์พระองค์คือทุกสิ่งของชีวิตพระองค์เปลี่ยนเด็กคนหนึ่งที่ไม่เคยคิดที่ว่าโลกจะใจดีกลับกลายเป็นคนใจดีจากคนอารมณ์ร้ายคนไม่เอาใครเลยก็กลับกลายเป็นคนที่ว่าอารมณ์เย็นขึ้นมีความคิดเดินทางในพระเจ้ามากขึ้นสุดท้ายนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่รับเชื่อมานานหรือพี่น้องที่กำลังตัดสินใจรับเชื่อว่าขอให้พระองค์มอบประทานพระพรให้ทุกคนขอบคุณนะคะบ๊ายบาย